大家好，欢迎到汉语课四年级สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเหล่าซือตะวันนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคนนะคะ เข้าสู่คลาสเรียนวิชาภาษาจีนนั่นเองนะคะ汉语课นะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นครั้งที่สิบห้าแล้วนะคะที่เรามาพบกันเนาะ อ่ะเรามาดู คำศัพท์นะคะเรื่องนี้นะเรื่องของ今天是几月几号นะคะ เป็นเรื่องของวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะเราเรียนเรื่องนี้นะคะก็จะมีเรื่องของวันเดือนปีนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะอ่ะทีนี้เรามาดู คำแรกนะคะ ข้านถูเฉยๆก็คือเรียนรู้คำศัพท์ด้วยรูปภาพนั่นเองนะเรามาดูว่า คำนี้อ่านว่าเหนียนนะคะเหนียนเหนียนที่แปลว่าปีนะคะอ่าเหนียนที่แปลว่าปีเรามาดูคำแรกเขามีอะไรคะมีสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบถูกไหมคะอ่ะสองพันสิบแปดเนี่ยก็คือปีที่แล้วอ่าสมมุติว่าปีนี้ปีสองพันสิบเก้าแล้วกัน อ่าสมมตินะปีนี้สองพันสิบเก้าอ่ะปีนี้ก็คือ ปีปัจจุบันปี อันนี้สองพันสิบแปดก็คือปีที่แล้วปีสองพันยี่สิบก็ปีปีหน้านั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูปีที่แล้วเขาอ่านว่า去年去年อ่า去ก็คือไปอ่า去年ปีปีที่ไปมาแล้วผ่านมาแล้วนั่นเองปีที่แล้วต่อไปจินเหนียนจินเหนียนก็คือปีนี้อ่าจินเหนียนปีนี้ต่อไปหมิงเหนียนมิงเหนียนก็คือปีหน้านั่นเองนะคะอ่ะเราไปดูคำศัพท์คำต่อไป อ่ะคำว่าเหนียนนะคะคำว่าเหนียนเราก็จะใช้อยู่ด้วยกันสองอย่างก็คือกงเหวียนก็คือมีพคศนั่นเองนะคะคศก็คือกงเหวียนซึ่ง ศักราชคศก็คือคริสตศักราชถูกไหมคะ ซึ่งศักราชที่ชาวจีนใช้กันอย่างเป็นทางการในปัจจุบันก็คือคริสตศักราชก็คือสองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบประมาณนี้นะวิธีอ่านนะคะคศในปี ในปี อ่าคศเนี่ย ในภาษาจีนนั้น จะเป็นการอ่านแบบเรียงตัวอ่าเรียงตัวยังไงเรามาดูเช่นปีคศนะคศสองศูนย์หนึ่งเจ็ด สองพันสิบเจ็ดเนี่ยเขาอ่านว่า เออ เออหลิงก็คือศูนย์อี ชีอ่าแล้วก็เหนียนนะคะอย่าลืมคำว่าเหนียนต่อท้ายนะคะอ่าอย่าลืมคำว่าเหนียนต่อท้ายคศเขาอ่านเรียงตัวเลยโดยไม่ต้องเอากงเหวียนมาใส่กงเหวียนก็คืออ่านว่าคริสต์ศักราชเฉยๆนะคะ เออหลิงอีชีเหนียนก็คือปีคศสองพั พันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ โอเคไหม อันนี้ก็คือคริสตศักราชนะคะ ต่อไปค่ะ ก็คือพศหรือพุทธศักราชนั่นเองนะคะ พุทธศักราชอ่านว่า佛历佛历พศเราจะใช้ ในภาษาไทยใช่ไหมคะ พศสองพันห้าร้อยเท่าไหร่อ่าโอเค ทีนี้วิธีการอ่านปีพุทธศักราชนะคะ เป็นภาษาจีนต้องเติมคำว่า佛历ไว้ข้างหน้าเสมอนะคะ เวลาที่เขาถามถึง佛历เนี่ย เราก็ต้องเอา佛历ไว้ข้างหน้าตามด้วยอะไรคะ ตามด้วยเรียงตัวเหมือนเดิม ตามด้วยเรียงตัวเหมือนเดิมคือพศอะไรสองเออ ห้าอูลิ่วหกหลิง ศูนย์นั่นเองนะคะ ตามด้วยเหนียนนะคะ อย่าลืมคำว่าเหนียนนะคะ การอ่านพศหรือพุทธศักราช อย่าลืมคำว่า佛历ไว้ข้างหน้า ตามด้วยเลข แล้วก็คำว่าเหนียนแปลว่าปีไว้ข้างหลังนะคะ โอเคเนาะ ทีนี้เรามาดูคำว่าเย่ผ่านปีไปแล้วมาเป็นเดือนทีนี้อ่า เดือนเรามาดูค่ะคำว่าเดือนช่างเย่อ่าช่างเกเย่ช่างเกเย่ช่างเกเย่ก็คือเดือนที่แล้วอ่าช่างเกเย่ช่างเกเย่ต่อไปเจอเกเย่เจอเกเย่คือเดือนนี้นะคะ ต่อไปเชี่ยเกเย่ก็คือเดือนหน้านั่นเองนะคะอ่าช่างเชี่ยนะคะ เจอ เจอนี่ช่าง ช่างนะคะช่าง ช่างมันผ่านมาแล้วเชี่ย อืมนะคะ ก็คือเดือนหน้านั่นเอง เอาใหม่นะช่างก็เย่เดือนที่แล้วเจอก็เย่เดือนนี้เชี่ยก็เย่เดือนหน้านั่นเองนะ ต่อไปทีนี้เรามาดู เย่ หนึ่งปีเนี่ยอีเหนียน有十二月มีทั้งหมด สิบสอง เดือนนั่นเองนะคะ เรามาดูเดือนแรกค่ะ เดือนแรก อีเย่มกรา ต่อไปเออเย่กุมภา ซานเย่มีนา 四月เมษา 五月พฤษภา六月มิถุนา七月กรกฎา八月สิงหา九月กันยา十月ตุลา十一月พฤศจิกายน十二月ธันวาคม นักเรียนคะ เพียงแค่นักเรียนท่องหนึ่งถึงสิบสองได้ แล้วตามด้วยเย่ข้างหลัง นักเรียนก็สามารถเรียงเดือนในภาษาจีนได้แล้วนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ อ่ะโอเคเนาะ เราท่องไปแล้ว ทีนี้เราไปดู อ่ะ 数字数字ก็คือตัวเลข ตัวเลข เรามาดู ตัวเลข อ่ะ ในเรื่องนี้นะคะ ตัวเลขเราซื้อจะไล่ตั้งแต่ศูนย์ไปถึงล้านเลยนะคะ นักเรียน อ่ะคำว่าหลิง หลิงแปลว่าศูนย์นะคะ หลิงแปลว่าศูนย์ นักเรียนจะเขียนคำว่าหลิงตัวนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเขียนวงกลมวงกลมอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือหลิงแปลว่าศูนย์ต่อไปอีหนึ่งเออสอง三สาม四สี่五ห้า六หก七เจ็ด八แปด九เก้า十สิบอ่าพอถึง十สิบแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเป็นยี่สิบเราก็ต้องตามด้วยยี่ก็คือสอง สองกับสิบนะคะสองกับสิบก็คือเป็นเออกับสือถ้าเป็นสามสิบก็คือสามกับสิบไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ไปถึงหนึ่งร้อยอ่าพอเป็นเก้าสิบนะคะจิ๋วซื้อเก้าสิบต่อไปเป็นหนึ่งร้อยคืออะไรคะป่ายป่ายนะคะป่ายก็คือร้อยแต่ถ้าเป็นอี้ป่ายก็คือหนึ่งร้อยเออป่ายสองร้อยซ่านป่ายสามร้อยไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ไปถึงอ่าจิ๋วป่ายก็คือเก้าร้อยพอเก้าร้อยแล้วมันก็ต้องขึ้นหลักพันใช่ไหมคะก็คือเชียนเชียนก็คือพันอ่าเราไล่ใหม่อีเชียนหนึ่งพันเออเชียนสองพันซานเชียนสามพันไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงจิ๋วเชียนอ่าเก้าพัน เก้าพันแล้วก็กระโดดไปที่ว่านก็คือหมื่นนั่นเองนะคะหมื่นอ่าหมื่นหนึ่งหมื่นอีว่านอ่าเออว่านสองหมื่นซานว่านสามหมื่นไล่ไปเรื่อยๆจนถึงจิ๋วว่านนะคะจิ๋วว่านอ่าจิ๋วว่านเก้าหมื่นก็คือหนึ่งแสนถูกไหมคะอ่าหนึ่งแสนแล้วก็คือสือว่านนะคะสือว่านก็คือหนึ่งแสนอ่าสิบหมื่นก็คือหนึ่งแสนสือว่านต่อไปพ่อหนึ่งแสนสือว่านและหนึ่งแสนหนึ่งเป็นอะไรคะสืออีว่านสือเออว่านไปเรื่อยๆจนถึงอีป่ายว่านอีป่ายว่านก็คือไปหนึ่งล้านแล้วนะคะ ก็คือยี่ยี่ยี่ก็คือล้านนะคะยี่อ่ายี่ยี่ก็คือหนึ่งล้านหนึ่งแสนนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆแต่อันนี้นะคะเราซื้อก็เอามาให้นักเรียนดูว่าการที่เราจะบอกพศเขาใช้ถึงพันนั่นเองนะพศเราก็ไล่แค่นี้นะคะโอเคทีนี้เราไปดูวันที่นะคะ how how คำว่า how นะคะ how ตัวนี้แปลว่าวันที่ เราสังเกตดูในปฏิทินของเราเนี่ยอ่าบางเดือนก็มีสามสิบ บางเดือนยี่สิบเก้า บางเดือนสามสิบเอ็ดถูกไหมคะอ่ะเวลาที่เขาบอกวันที่เนี่ยเขาจะใช้คำว่า how อ่ะ e how ก็คือวันที่หนึ่งวันที่สิบสอง十二号ก็ได้นะคะ หรืออีกคำหนึ่งเขาใช้คำว่ารื่ออ่าคำว่ารื่อเห็นไหมรื่อตัวนี้แต่รื่อตัวนี้จะใช้กับวันไม่ใช้กับวันที่นะคะ จะใช้กับวัน วันจันทร์วันอังคารวันพุธถึงวันอาทิตย์นั่นเองนะคะอ่ะเขาจะใช้กับวันคำว่ารื่อส่วนคำว่าห้าวจะใช้กับตัวเลข อ่ะโอเคนะ ทีนี้เราไปดู เช่นอ่าเช่น一号วันที่หนึ่ง十号วันที่สิบ十อ่า二十号วันที่ยี่สิบ三十号วันที่สามสิบเป็นต้นนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูคำว่า日อ่า日เมื่อกี้เราซื้อบอกแล้วว่ามันใช้กับวันใช่ไหมคะวันจันทร์วันอังคารวันก่อนวันพรุ่งนี้วันมะรืนวันอ่ะนะคะเรามาดูคำนี้ต้าเฉียนเทียนก็คือต้าเฉียนเทียนคือวันไหนสามวันที่แล้วอ่ะเรามาดูเอาวันนี้เป็นที่ตั้ง เอาวันนี้เป็นที่ตั้งวันนี้ปัจจุบันวันนี้อ่ะจินเทียนไล่มา ถ้าไล่มาทางซ้ายเนี่ยจะลง ลงมาเพราะว่ามันเกิดมันเกิดผ่านมาแล้วแต่ถ้าไล่ขึ้นข้างบนเนี่ยมันยังไม่เกิดอ่า อ่าเรามาดู昨天เมื่อวาน เฉียนเทียนเมื่อวานซืนก็คือ ถัดจากเมื่อวานไป ต้าเฉียนเทียนก็คือสามวันก่อนก็คือสามวันก่อนจากนั้นใช่ไหมคะก็คือหนึ่งสองสามเราเอาวันนี้เป็นวันที่ตั้งใช่ไหมอ่าปัจจุบันอ่ะทีนี้เรามาดูฝั่งนี้บ้าง ถ้าวันนี้ ตรงนี้หมิงเทียนก็ต้องเป็นพรุ่งนี้ถูกไหมคะอ่าต่อไปโฮ่เทียนก็คือจากพรุ่งนี้แล้วมันก็ต้องข้ามไปเป็นวันมะรืนนี้อ่า ต้าโฮ่เทียนก็คือ สามวันข้างหน้านั่นเองนะคะอ่านักเรียนโอเคไหมเอาวันนี้เป็นที่ตั้งนะวันที่วันนี้เป็นที่ตั้งแล้วเราก็ไล่ลงไปไล่ขึ้นมานะคะเราก็จะได้รู้ว่าเป็นหมิงเทียนโฮ่เทียนต้าโฮ่เทียนหรือว่าเป็นโจเทียนเฉียนเทียนต้าเฉียนเทียนนั่นเองนะคะมีแค่นี้อ่ะทีนี้เราไปดู รื่อที่เราซื้อบอกนะคะก็จะมี หนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดเจ็ดวันนะคะอ่ะเรามาเริ่มวันนี้ ชิงชีอีวันจันทร์ชิงชีเออร์วันอังคารชิงชีซานวันพุธชิงชีซื่อวันพฤหัสบดี ชิงชีอู่วันศุกร์ชิงชีเลี่ยววันเสาร์และชิงชีรื่อวันอาทิตย์หรืออีกคำหนึ่งชิงชีเทียนก็ได้นะคะแต่ส่วนมากเขาจะใช้ชิงชีรื่อกันเนาะอ่ะ โอเคทีนี้ถ้านักเรียนท่องหนึ่งถึงหกนะหนึ่งถึงหกก็คือ อีถึงลิ่วเนี่ยก็คือวันเสาร์จันทร์ถึงเสาร์แต่ถ้าเพิ่มมาอีกชิงชีเทียนหรือชิงชีรื่อเนี่ยเป็นวันอาทิตย์นะคะอ่าโอเคเนาะต่อไป ให้นักเรียนนะคะดูแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบเรื่องของ今天是几月几号นะคะวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร คำสั่งเขาบอกว่าชิงรุ่ยยินเฉียนดีเฉียนจงวงกลมคำศัพท์ที่ได้ยินนั่นเองนะอ่ะเรามาดู คำศัพท์ที่นักเรียนได้ยินคือคำว่าอะไรข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนเอาแบบฝึกขึ้นมาค่ะ พร้อมนะปากกาดินสอพร้อมวงแล้วนะ เราซื้อจะเป็นคนบอกนะคะเราซื้อจะเป็นคนบอก อันนี้นะคะเป็นข้อที่หนึ่งเนี่ย เป็นปฏิทินเกี่ยวกับเรื่องเหนียนแน่ๆ เกี่ยวกับเรื่องปีแน่ๆใช่ไหมคะ เราซื้อจะบอกเป็นเลขนะคะ ให้นักเรียนฟังดีๆนะคะ จับ keyword ให้ดีๆนะคะ ว่าเขามีเลขอะไรบ้าง แล้วนักเรียนวงกลมลงไปนะ โอเค ข้อที่หนึ่งเริ่มค่ะ开始二零一九二零一九年二零一九年คือปีพศอะไรเอ่ยคศอะไรไม่ใช่พศนะคศอะไรคะ二零一九年คศอะไรเอ่ยอ่ะโอเคนะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง一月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 คือเดือนอะไรอ่าวงกลมลงไปค่ะ ต่อไปข้อที่สาม八月八月八月อืม八月ตรงไหน ต่อไปข้อที่สี่ข้อสุดท้าย五号五号五号อ่า五号อยู่ตรงไหนเอ่ย โอเคนะคะ เรียบร้อยทีนี้เรามาดูข่าวสารวันนี้นะคะ ให้นักเรียนดูคลิปการสอนข้างต้น ก็คือนักเรียนดูคลิปที่เราซื้อสอนไปแล้วเมื่อกี้นะคะ แล้วให้อัดคลิปท่องคำศัพท์โดยเลือกคำศัพท์ วันหรือเดือนอ่าให้นักเรียนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น เดือนนักเรียนเลือกท่องเดือนก็คือ一月二月ไปถึง十二月นะคะ หรือวันนักเรียนสามารถเลือกวันก็คือ星期一星期二ถึง星期日นะคะ นักเรียนสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งและท่องคำศัพท์นะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปนะคะท่องคำศัพท์ แล้วทีนี้ส่งคลิปนั้นมาในแชทไลน์ส่วนตัวพร้อม บอกชื่อสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ และการบ้านหน้าที่ สามสิบ ให้แนบส่งมาด้วยนะคะ ที่เราซื้อสอนไปเมื่อกี้นะคะ โอเคเนาะ ถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวเราซื้อมาได้เลย ใครอยากส่งการบ้านก็สามารถส่งทยอยส่งมาได้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อมีเวลาว่างเราซื้อส่งกลับไปนะคะอ่ะและคนที่ยังไม่เคยส่งงานเลย หรือคนที่ยังไม่เคยสอบเลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็รบกวนนะคะ ให้นักเรียนทยอยสอบนะลูกนะ แล้วก็ทยอยส่งมาให้เราซื้อทุกอันมีคะแนนนะคะ เราเรียนออนไลน์ด้วยนะ นักเรียนอ่าเราซื้อก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้นะอ่ะก็ขอให้นักเรียนนะคะทำทยอยทำงานส่ง ไม่ต้องทำแบบ เยอะแยะมากมาย ขอให้นักเรียนทยอยส่งมาก็ได้นะทำวันละหน้าสองหน้าก็ได้นะคะ เพื่อจะไม่ได้เป็นการกดดันนักเรียนเรียนออนไลน์ก็เครียดอยู่แล้วเดี๋ยวบอกเราซื้อทำส่งงานเยอะแยะสั่งงานเยอะแยะใช่ไหมอันนี้ก็เป็นงานของพวกเรานะคะ แล้วก็ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหน สามารถทักมาได้เลยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ谢谢大家再见。